วิธีการทำใจให้อยู่ในบุญ โดยทั่วไปคนจะคิดกันแค่ว่า การอยู่ในบุญคือ การหากิจกรรมที่เป็นบุญธรรม รวมถึงการตรึกระลึกนึกถึงบุญต่างๆที่เคยทำมา แต่แท้จริงแล้ว การอยู่ในบุญคือการปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงสภาวะธรรมภายใน จนกระทั่งสามารถเห็นดวงบุญใสๆ และมีใจแนบแน่นอยู่ในดวงบุญนั้นตลอดเวลา ซึ่งหากทำได้อย่างนี้ ใจจะแช่อิ่มอยู่ในทะเลบุญ จนเกิดปีติชุ่มเย็น แล้วก็จะส่งผลให้เราคิดดีพูดดีทำดี เมื่อกายวาจาใจดี ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัว เพราะใจจะมีอายตนะของใจที่จะไปดูดคนอายตนะเดียวกันมา ทำให้เจอแต่คนคิดดีพูดดีทำดีเช่นเดียวกัน แม้ขณะเจออุปสรรคผ่านเข้ามาในชีวิต ถ้าใจอยู่ในบุญ เราก็จะมีดวงปัญญาที่มากกว่าปกติ สามารถคิดออกว่าต้องพูดอย่างไร ตอบอย่างไร ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนั้นๆ ดังนั้น เมื่อการอยู่ในบุญดีอย่างนี้ เราก็ควรทำใจให้อยู่ในบุญ ซึ่งการทำใจให้อยู่ในบุญเบื้องต้นที่ง่ายที่สุด ก็คือแตะใจเบาๆที่ศูนย์กลางกาย และหมั่นตรึกระลึกนึกถึงบุญที่เคยทำมาบ่อยๆ นึกให้เป็นประจำสม่ำเสมอ ท่ามกลางดวงสว่าง ท่ามกลางองค์พระ ให้ได้ทั้งวัน